สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวคอนเซปที่เป็น เขาเรียกว่า วิดีโอที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการ communication ที่เป็นรูปแบบของ synchronous communication นะครับแต่ว่าวิดีโอนี้นะครับผมก็จะเป็นการสื่อสารรูปแบบของ asynchronous communication โดยที่ว่า keyword ของ message queue แล้วก็ publish subscribe นะครับผมจะเป็น จะเป็นการที่ decoupling service นะครับผมก็คือเราแยกต้องการที่จะแยก service ออกจากกัน โดยที่ว่าตัว service A แล้วก็ service B เนี่ยการสื่อสารนะครับผมจะทำผ่านตัวกลางนะครับผมโดยที่ว่าตัว service A นะครับ do something แล้วก็ส่งไอตัว data ตัวนี้เนี่ยไปที่ตัว broker นะครับแล้วอ๋อไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะครับผมแค่วาง Data ไว้ตัวตัวกลางก็พอนะครับในขณะที่ฝั่งของ consumer หรือว่า subscriber เนี่ยก็จะเอา Data ตัวนี้นะครับผมดึงออกมานะครับหรือว่าดึงออกมาหรือว่าจากฝั่งของ broker push เข้าไปเองนะครับ แต่คอนเซปต์ก็คือว่า consumer ไม่ได้สนใจนะครับผมว่าเอ้ยมันจะตัวของ producer เนี่ยจะสร้างตอนไหนนะครับผมเขาแค่สนใจว่ามี message เข้ามาเมื่อไหร่นะครับก็จะทำการดำเนินงานตามนั้นนะครับผมก็เป็น keyword ของ message queue แล้วก็ publish subscribe นะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวผมเริ่มที่ฝั่งของอ่า message queue กันก่อนนะครับ ตัว message queue นะครับผมก็อ่ามันก็จะมีตัว interaction เนาะระหว่างตัวภายในตัวกลางมันนะครับผมที่ว่า ตัว producer นะครับผมทำการใส่ data เข้ามาที่ตัว queue นะครับ แล้ว queue เนี่ยนะก็จะเป็นตัววาง strategy นะครับผมว่า queue เนี่ยจะเป็นทำในรูปแบบไหนนะครับผมว่า queue จะ ถือ Data รอไว้เพื่อที่จะให้ตัวของ consumer มาดึง Data ไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเรียกกันว่า pull strategy นะครับ โดยที่ว่า consumer จะดึง Data ไปใช้นะครับ ในขณะที่ push ก็คือว่า queue เนี่ยเป็นคนส่ง Data อัดเข้าไปที่ consumer เลยนะครับ แล้ว consumer ออรับ Data มา โอเค เรามี Data เข้ามาใหม่ แล้วก็จะดำเนินงานตามนั้นนะครับ ก็ service หรือว่า Product ที่ใช้งานใน Message Queue นะครับผมก็จะเป็นไอ้เจ้าตัว RabbitMQ นะครับผม อันนี้คือตัวอย่างที่ไปเอามาเนาะ ก็ RabbitMQ นะครับผม Producer send message ส่งเข้ามาที่ตัว broker นะครับ โดยที่ว่าตัว broker เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะวาง exchange ยังไง ไม่ว่าจะเป็นการส่ง direct ส่งผ่าน topic หรือว่าส่งแบบ fan out นะครับ ถ้าเกิดว่าส่งแบบ fan out เนี่ย เราจะเรียกอีกอันนึงว่าตัว publish subscribe แต่เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในเร็วนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่า เป็นตัวโบรกเกอร์เนาะ ก็เป็นขึ้นอยู่กับว่าเราใส่เข้ามาที่ตัว RabbitMQ แล้วเนี่ย เราอะวาง strategy ยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็น pull นะครับผม consumer จะเป็นคนดึงมาจาก queue นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น push ก็ไอเนี่ยแหละ มันยิงอัดเข้าไปที่ consumer เลยนะครับ โดยที่ว่า consumer ก็จะเป็นการเปิด connection ว่า อ๋อ นี่คือ Available worker ที่สามารถที่จะทำได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือรูปแบบของตัว message queue นะครับ แล้วคราวนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือตัว publish subscribe publish subscribe นะครับผมหรือว่าการ fan out นะครับ publish subscribe เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบที่ว่าเรานะครับผม base concept ที่เรียกว่าตัว topic นะครับ แล้วตัว topic ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการกำหนดว่านี่คือหัวเรื่องที่สนใจนะครับ หัวเรื่องที่คิดว่าจะมีคนสนใจนะครับ ก็สร้างรอเอาไว้แล้วหลังจากนั้นนะครับผม publisher นะครับหรือว่าตัว publish นั่นแหละ publisher จะเป็นคนสร้าง produce ตัว message ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ส่งไปที่ตัว topic ตามที่คนสนใจนะครับ พอเราส่งเข้าไปปุ๊บ ถ้าเกิดว่า topic นั้นๆไม่มีคน subscribe เลยนะครับผมก็ไอเจ้าตัว message เนี่ยมันก็จะกองอยู่ที่ตัว topic นั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีถ้าเป็นในเชิงของตัว product หนึ่งนะครับผม Kafka แล้วมันก็จะมีการ tracking ตอนนั้นว่า offset นะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ของมันก็คือว่าเราเอา data จาก publisher เนี่ยจะไปวางไว้ที่ตัว broker ใน topic นั้นๆนะครับ แล้วเมื่อใดก็ตามที่เรามี subscription หรือว่า subscriber มาสนใจตัว topic ที่ต้องการนะครับผมมันก็จะดึงตัว Data จากใน topic นั้นๆนะครับผมไปประมวลผลนั่นเองนะครับ ก็ตัวอย่างที่เพิ่มเติมนะครับ ผมที่จะพูด Product นะครับผมที่ใช้งานกันบ่อยๆนะครับใน Publish Subscribe ก็คือจะเป็นตัวของ Kafka นะครับ และ RabbitMQ สามารถทำได้นะ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับผมเวลาเจอ Publish Subscribe หรือว่าตัว Event Streaming นะครับก็จะใช้เป็นตัวของ Kafka เป็นหลักนั่นเองนะครับ ก็การคอนเซปต์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมระหว่างตัว Message Queue และไอ้เจ้าตัว Publish Subscribe ตัวนี้นะครับผม keyword ของมันนะครับ มันมีแค่จุดเดียวนะครับผมก็คือสิ่งที่เรียกว่าการ decoupling service นะครับ ตัว service ของเราเนี่ยมันจะเป็น independent ต่อกันนะครับผมแล้วจะมีแค่ตัวมีแค่ Data เท่านั้นแหละที่มันสนใจนะครับ ก็อ่ะอันนี้แหละก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเซปต์ของ Message Queue แล้วก็ Publish Subscribe นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปลองค้นหาดูเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ตัวนี้แล้วเนี่ยเวลาที่เราเราเราจะออกแบบระบบนะครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกใช้เป็นตัว Message Queue หรือว่าตัว Publish Subscribe ในการทำสิ่งที่เรียกว่า Buffer ได้นะครับผม Decoupling Service แล้วก็มีบางสิ่ง have something to store before processing as a buffer นะครับ Decoupling แล้วก็โอเคปุ๊บอันนี้แยกกันเนาะแยกกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมเป็นเอาสองอันแล้วกันนะแบบแบบนี้ เอ่อผมใช้เป็นตัวเลขกำกับดีกว่า คิดว่านะ คิดว่าน่าจะง่ายสำหรับเอ่อคนดูมากกว่า อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ